ข้างหน้ามันคืออะไรครับ ใครนี้มีความป้องกันแรงอยู่นะ ผมตีได้ทั้งนั้นน่ะ ทำไมมีมนุษย์หินปรากฏขึ้นอีกอ่ะ งั้นก็ตายไปเลย แต่ทำไมยังมีเนื้อเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ แล้วตัวนี้มีปริมาณเลือดเยอะมากเลย อันนี้จะดีแบบลำบากกว่าสัตว์ประหลาดตัวน้อยทั้งสองตัวก่อนหน้านี้อ่ะ ตีตั้งนานก็ไม่เห็นมีประโยชน์เลย ผมถูกตีตายอ่ะจนส่งผมกลับบ้านไปเลย ผมขอซื้อของไปก่อนแล้วมาต่อสู้อีกทีอ่ะ ครั้งนี้ใส่อุปกรณ์ป้องกันดีที่สุด ผมไม่เชื่อเลยว่า แบบนี้ก็ยังสามารถ ตีผมได้ด้วยอ่ะ